ไม่สงค่ะไม่สงปีๆน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งกูก็กูก้นกูดีกูตั้งตะหมดตั้งเสียงค่ะอ๋อ ออค่ะเมื่อในเป็นวันที่แปดเดือนธันวาคมสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ด ในตอนในๆเตออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมารับถ่อมด้วยข่าวง้าวค่ะเตมีอยู่หลายตอนค่ะออติเตมาเปิ้นเผาลัดในปันพี่น้องเฮาค่ะในค่ะ อ่อนตั้งสู้ในเตก็เฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าวโหในอ่อนตั้งในค่ะ ป้างขับโตเจ้าโคว่าวัดท่ากระดาษเว้งเก้งใหม่ไว้ดีวัดยาวว่าจังหนังในไหนค่ะอ้อ วันที่เจ็ดเดือนธันวาคมสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะสังฆาเจ้าแลตะกาตั้งหลายอ่อนกันปังเอาขับโตเจ้าโคอานนท์ อายุหกสิบสี่ปีว่าต่อสี่สิบสี่ว่าอันเข้าสวนหมากหาค่ำกว่านั้นมาตั้งปังจับปัดหน้าไว้ดีวัดท่ากระดาษเอิงฟ้าห้ามเว้งเกียงใหม่เมืองไทยยาวว่าจังไหนอ้อ ไว้นั่นยาวค่ะมีปางซ้อนนำจ้อมหนังฟิงทุ่งไทยเส ไว้สากันต้อมันเจ้า เยื่องจู้มันเจ้าเสหลู่ต้านสั่งการเตสังฆาเจ้า จุ่มปองการปืนเผาไว้ว่าปังจับปะหน้าเจ้าโคเตมีวันที่เจ็ดต่อถึงวันที่สิบสามเดือนธันวาคมสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดตาเจ็ดวันไว้นั่นเตมีปางลบหลังจับปะหน้าก็ก็ในแลพินบอกพี่น้องที่จำตีไก่อ่อนกันมาหลู่มาไว้จอมตะลา ไลกูคำแลปังลบหลังจับปัดหน้าวันที่สิบสามเดือนธันวาคมสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดแต่กลางค่ำเก้าโมงครึ่งว่าหนังในไหนคะอ๋อ เจ้าโคว่าอานนท์ อาทิตฐานุโม เป็นก้นเจ้อสายเก้งตุงเมืองไต้เป็นเจ้าเฉียนางจ้องวัดท่ากระดาษมาอ่านโหสิบปีปงซอนปันลิกท่ามลิกขืนลิกลั่นหน้าปันเจ้าสารเจ้าจ้างเขาสีปลายอำก้าขามั่นเจ้าปันแห้งยุกยองลิกลายเหย่งแงฟิงทุ่งไต้ที่วัดมั่นเจ้าก่อเปิดไว้ศูนย์กลางเล็บเฮียนลองเหย่งแงฟิงทุ่งไต้จอยเทียมด้วยถึงป้าพี่น้องแห้งการยานเมืองอันโตกินขานใจเจ้านั้นมาอยู่ยาวในค่ะ เจ้าคู่ว่าใน มีตั้งเป็นเลือดสูงตั้งเป็นโหใจแล เดเลยว่าตั้งเป็นไตค่ะเนาะเลยล่างไตตาสีเขายดยาตัวที่ห้องยาสนดอกเมื่อวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมสิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดสีเลยลู่หล่อนเข้าสนมหาค่ำกว่าเมื่อวันที่สามเดือนธันวาคมสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดวันในค่ะอ้อ ค่ะในก็เดเลยว่าเป็นข่าวง้าวมองใจหลงก็ว่าไรในค่ะเนาะย้อนประว่ามันเจ้าในเป็นตีปึงอิงเนาะพี่น้องใต้เฮาค่ะอันอยู่เศร้าไว้ดีในเกียงใหม่ในก็เลยปึงเลยอิงเจ้าในค่ะอ้อ ย้อนว่าเจ้าก็ลงเปิ้นตีจอยแถมจึงหนังแค่พักอันที่เฮาค่ะไหลหันในค่ะเนาะ ลูกดีในเสียวและกำในเฮาค่ะเตอ่อนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยข่าวง้าโหในค่ะ ออค่ะวันปอเมืองไทยคนหอคำปล่อยว่างยอมตั้งผิดปันก้นตกคอกแสนปลาย เมื่อวันที่ห้าเดือนธันวาคมสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเป็นวันเกิดคนหอคำไทยตนที่เก่าภูมิพลอดุลยเดช นะคะเนาะ เสียวและ ไปอำก้าค่ะเป็นป้าวันปอเจอจ่าไทยแลหมายต้องวันในเสคนหอคำไทยตนทนสิบค่ะก็ไลปล่อยว่างปล่อยปันก้นตกคอกแสนปลายว่าจังหนังไหนไหนค่ะอ๋อเตเลยว่าปล่อยปันก้นตกคอก กูตีตีตีในเมืองไทยว่าไหนค่ะ ผู้ก้อนคอกขังเมืองไทยหมอกลาดว่าวันปอในปีในก้นอันเตไลออกคอกแลก้นอันเตยอมตั้งพีดปันตั้งเสียงเตมีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปลายไหนค่ะ ในนั้นเจออันเตไลปล่อยโตปันกำเหลียวเตมีอยู่ สองหมื่นสอง เฮงก็ อันขึ้นนับส่วนตามตั้งพีดเสียวและจังก้อยปล่อยแทงเตมีเก้าเฮงไปหนึ่งปากก็เลือเซนั่นอำไลออกคอก้อยกาวาเตย่อมปันข้าวยามวันเลินปีอันตกคอกขำอันตกคอกขังจอมหนังตั้งพิษนักเมาแลตามอันไลฮับไว้นั่นเตมีอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้า เหงหนึ่งป่าเจ็ดสิบห้าก่อในค่ะอ๋อ ก้นเจออันเข้าป้านในขวางอันไลปล่อยว่างตั้งพิษ ในค่ะเนาะเตไลเตไลว่าเตไลเป็นก้นคำคอกอันลุ่มลา อันลุ่มตะลาแตบตัดปดขาด อ่ำใจตั้งพิษยาเมากำนักหนาใหญ่ลง เป็นก้นอันอ่ำต้อนยามไลปล่อยวางตั้งพิษเสปอก เป็นก้นหลีวางงายถ่อมความจอยการในคอกแนวเป็นก้นมีตั้งเป็นย่อกะโหลสืบยศยาโตเทียงตั้งนอกเจ็มเจ้อในในค่ะอ๋อ ในเมืองไทยในก้นโตคอกเจ็มคอกหลงคอกอ่อนคอกลุ่มตลา ตั้งเซงเตมีอยู่ สองแสนแปดหมื่นสอง เหงหกปากปลายเศร้าก่อค่ะในนั้นอันลุ่มตลาตัดสินป่นขาด ปดปดขาดค่ะเนาะ ในนั้นอันลุ่มตลาตัดสินปดขาดมี สองแสนสองหมื่นสี่ เหงหกปากเจ็ดสิบสี่ก่อว่าจังไหนคะอ๋อ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นข่าวเงาเกี่ยวกับเลยลองก้นโต๊ะคอกเนี่ยค่ะเพราะว่ามาต้อยก็ จังหนังว่านั่นขนาดเนาะก้นโต๊ะคอกไหนอันเป็นพี่น้องแห้งการว่าสวัสดิ์จังไหนมันก็มีอยู่ค่ะนะอ๋อเป็นไว้เฮ็ดไหนออกข่าวเงาโหได้ก็ เลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวเงาหางเสียงใต้ไหนค่ะอ๋อ ลูกดินในเสียวและกำในเตอ่อนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยข่าวเงาโหในค่ะ ข่าวเงาโหในก็พี่น้องค่ะก็เตอ่อนกันตกใจค่ะเนาะ ค่ะเฮาไล่ถ่อมยอก็ตกใจเหมือนกันก็เปว่ามันหลีโกนะแต่ว่าก้อยกามันก็เป็นลองแต่ ตับซึ่งมันจากกะจ้าจุดเฝาจุดไฟเผาเอาตายก้นหวานตีตึงใจแก้งในสิบเอ็ดก่อว่าจังไหน อยู่ที่ห้องการข่าว อาร์ เอฟ เอ ค่ะเนาะเตรียมออกกว่าเมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นว่าก้นวานตรงต่อเจเวงซาลินจีตื้นใจแกงญาตับซึกมันจากกะจาเขาจุดไฟเผาเอาตายแปดสิบเอ็ดก่อว่าจังไหนก้นวานเขาลานในที่ผู้สื่อข่าวว่า ก้นซึกค่ะเนาะก้นซึกจากกะจาเขาลูกตีตั้งเจเวงยินมาปิ่นเสียวแลเข้ามาในปืนตีสมาธิยอบมัดเอาจุดไฟเผาแปดก้นเหตุการณ์แก้มอันเฮ็ดซุ่มเฮ็ดซองเส อยู่หิมตางกาเจ้าในเนี่ยค่ะอ๋อ เมื่อวันที่หกค่ะตับซึกจากกะจาเขาเอ็นแห้งหมอกหนึ่งปากห้าสิบขี่ก้าซึกหลายๆลำเข้ามาในปืนตีแลตับแกดแขก้นเมือง พี ที เอฟ ยินหมาปิ่นค่ะเนาะกันกันนี กันนีซาลินจีและแปลเขา หลายตับค่ะโฮมกันเสียวและใจไล่ซึกมุด จันเจิกหมากหมากไม้ตึกใส่เขาเฮ็ดให้ก้นซื้อจากกะจ้าลูกตายหมาเจ็บนำเสไปอำก้าค่ะโลดก้าเขาก็ลูกก่อยน้ำคาดล่ำว่าเขาอำหันใจลองนั่นเสียวและมาเอาวันมันขึ้นเนี่ยค่ะอ๋อ ก้อยกะว่าอันเขามาติ้งยอบเอาตายแปดนั่นอ่ำใจก้นในจุ้มตับแกดแขก้นเมืองเขาเป็นก้นวานอันใกล้ไหลหากินจางเป็นวัน เมื่อนางผูกซ้อมคืนตนฐานจึงนันก้อยเนี่ยค่ะอ๋อ เมื่ออันตับซื้อจากกะจ้าเขาเข้ามานั่นเขาเอากองยื้อเสเข้ามาแลก้นในวานเขาอ่อนกันแลนปลายมด เมื่อเขากว่าตีไก่นั่นไลหันกวนไฟคืนไหว เมื่อเงาล่าเย็นแลปอขึ้นมานั่นจึงหิมตั้งกาตีอันเขาหันก้อนไฟนั่นหันโตตายก้นจ้ายค่ะสิบเอ็ดก่อ เอาเจิกมัดมือฝ่ายหลังไว้เมื่อเขาเอาไฟเผานั่นอาบยังตึงมีสายใจอยู่เนี่ยค่ะ เมื่อวันที่เจ็ดเข้าย่ำหัวค่ำนั่นก็ตับซึกจากกะจาและดังตับแกดแขก้นเมืองโฮมกันละลายจุ่มค่ะตึกเป็นปางตึกกันอยู่ในเจเวงซาลินจี ตับโฮม พี ที เอฟ เขาปันฟ้าสติก้นเมืองว่าปางตึกในอัปเดตเฮาแห้งมาแทงอยู่ว่าไหนอ้อ ไหว้เสตับซึ่งมันจักกะจาซิมอำนาจยาวก้นเมืองตั้งน้ำอ่ำหันใจอ่อนกันออกมาเหนือเส้นตั้งเสียวและลูกขืนในกลางใจ ย่ามนั่นตับซึกแลปลีเขาเอาไล่แก้มเอากองกลางยื้อใส่แล เจเวียงไผ่มันค่ะเนาะอ่อนกันขอดพอดมาตับแกดแขก้นเมืองสีลูกพื้นตึกตอขึ้นเจ้าอำนาจซึกอยู่ยาววันไหนออ ค่ะข้อมูลในก็เลยปึงอิงมาที่ห้องการข่าวเงาหางเสียงใต้นะคะ ยินจงพี่น้องค่ะกูก็ได้รับถ่อมปันแห้งค่ะย้อนสู้ปันให้อยู่หลีกินหวานในรอดเพกันเสกำค่ะเนาะเหมยสูงค่ะ